รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เป้าหมายใหญ่หรือฝันใหญ่ อุปสรรคจะเล็ก แต่ถ้าคุณเป้าหมายเล็ก อุปสรรคจะใหญ่เสมอ อันดับแรกเลยแน่นอนต้องสร้างกำไรที่เยอะ โจทย์ 2 คือต้องตอบแทนสังคมได้ด้วย แล้วโจทย์ที่3คือต้องคู่แข่งน้อย
สนับสนุนโดย Mitsubishi Attrage สถาบันความงามเมโกคลินิก โฟโมส ซีวิลล่า พูวิลล่า หัวหิน จากซุปเปอร์สตาร์ที่ประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงมาแล้วกว่า 10 ปี แต่วันนี้เขามีอีกหนึ่งบทบาทกับการเป็นนักธุรกิจเจ้าของบริษัทยาที่คิดต่างอย่างสร้างสรรค์ สร้างแบรนด์สินค้า พัฒนาให้สมุนไพรไทย ก้าวสู่สมุนไพรคุณภาพระดับโลกที่จำหน่ายไปทั่วประเทศกว่า 3,000 ร้านค้า ใช้เวลา 1 ปี สร้างรายได้ 100 ล้านบาท ด้วยวัย 35 ปี ภัทรพล ศิลปาจารย์ สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอายุน้อยร้อยล้าน รายการธุรกิจเพื่อคนรุ่นใหม่ ที่จะจุดไฟเติมฝันอย่างมั่นใจ ให้คนรุ่นใหม่รวยได้ กับธุรกิจยาที่มีจุดเริ่มต้นจากความตั้งใจ พัฒนายาสมุนไพรของคนไทย ให้กลายเป็นสินค้าที่ทุกคนทั่วโลกรู้จัก คิดค้น สร้างแบรนด์พัฒนาแพคเกจจิ้งนับเป็นแบรนด์ไทยเจ้าแรกที่ทำยาสมุนไพร 100% ในรูปแบบแคปซูล เพิ่มมูลค่ากลายเป็นยาคุณภาพดี โกอินเตอร์ไปทั่วโลก สร้างฐานลูกค้า 30 ประเทศทั่วโลก เคล็ดลับความสำเร็จของเขาคืออะไร ตามพิธีกรของเราไปพบคำตอบกันเลยครับ
นั่น อยู่ดีๆก็สุนทรีขึ้นมาซะงั้น
<laughs>
เขาให้ทำรายการ
ครับ
ไปยืนรอทำรายการ
นี่
นั่งอ่านหนังสือ
ดูซะให้เต็มตา
เฮ้ยเต็มไปแล้วมองไม่เห็น
เต็มตาหรือยัง
เดี๋ยวอะไร เฮ้ยเดี๋ยวนี่เหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตรหนังสือพี่พอภัทรพลนี่รู้จัก
ใช่ เป็นเหตุผลที่ทำให้เราต้องมาที่นี่ในวันนี้ไงครับ
แม่หนึ่งเลยยิบจะได้เจอพี่พอใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
สองแหมทำหน้าอย่างนี้รู้เลยว่าอยากรวยแต่ไม่อยากเหนื่อยยิบบอกพี่ไว้เลยนะวิธีการที่บอกว่าจะรวยโดยไม่ต้องเหนื่อยอะมันทำไม่ได้จริงหรอก
อ่า ครับนี่เลยครับ
เพราะเราต้องทำงานหนักถึงจะทำได้ดีพี่จริงๆ
นี่ไงถึงต้องมาคุยกับพี่พอลนอกจากทุกคนรู้นะครับว่าเป็นนักแสดงเป็นพิธีกรที่มีชื่อเสียงมีความสามารถเนี่ย แต่อีกมุมหนึ่งครับเขาเป็นนักธุรกิจร้อยล้าน
ค่ะ ใช่
ร้อยล้านจากสมุนไพรไทยนี่นะครับ ส่งออกไปขายทั่วโลก มียาบอกว่าลดไข้สมุนไพรไทยที่สำคัญนะครับ
เออ
มีสมุนไพรไทย ด้วยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดจาอย่างเงี้ยพูดอย่างก็เคยลองมาแล้วเลยอะ
ไม่ได้ลองไม่ได้ลองทุกวันที่ไม่ได้ลองพี่อ่านในหนังสือหน้า 199ลองดูสิเขาพูดถึงเรื่องนี้
ลองมาแล้วใช่ปะ จริงเหรอ 199 เฮ้ยเดี๋ยวเช็คจริงๆนะ
เออ ไปรีบไปเจอพี่เขาดีกว่า
พี่มันไม่เห็นจะเป็นอย่างนั้นเลยอะ
เออน่าไปเจอพี่เขา
<laughs> ยิ้มว่ายิ้มเชื่อพี่ไม่ได้ละ
สวัสดีคร
สวัสดีครับต้
ค่
ับ
องสวัสดียิปโซครับ
ะ
โอ้โห
แม้วันนี้แขกรับเชิญหน้าตาคุ้นๆนะคะ
อายุน้อยร้อยล้านของเราในวันนี้
ค่ะ
พอจะคุ้นหน้าคุ้นตาไหมครับเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้วค่ะพี่พอนะคะโอ้ตายเมื่อกี้พี่เขาบอกอยากจะขอลายเซ็นค่ะเลยก็บอกว่ามันบอกถึงยุคพี่เลยนะสมัยนี้เขาไม่มีใครขอลายเซ็นกันแล้ว
ครับ
ต้องถ่ายรูปใช่ไหมพี่โล
ใช่ค่ะ
เออใช่จริง
ไม่ทราบว่าทำธุรกิจบันเทิงเนี่ยมัน
อืม
อืม
รวยไม่พอเหรอพี่พอ
มันก็ดีครับแต่มันดีได้กว่านี้อีกเนาะ
ฮะ
อืม
คือผมว่าหลักๆคือเราอยู่วงการบันเทิงมาเป็น10ปีครับแล้ว
ค่ะ
เราก็อยากจะเจอเรียกว่าประสบการณ์ใหม่ๆความท้าทายใหม่ๆ
อื
ก็เลยผันตัวมาทำธุรกิจครับ
ม ที่มาที่ไปคือยังไงคะ
เราอยากเกษียณเร็วเพราะฉะนั้นก็คือต้องมีเงินเก็บเยอะๆ
อ่า
ถามว่าวงการบันเทิงแน่นอนมันเก็บได้อยู่แล้วแต่ถ้าเป็นแค่นักแสดงพิธีกรมันก็เก็บได้ในระดับหนึ่งในแง่ของ
อือฮึ
อืม
นี่ถ้าพูดเรื่องของเงินอย่างเดียวนะครับ อยากได้มากกว่านั้นอีกก็ต้องทำให้มันใหญ่ขึ้นก็เลยเริ่มผันมาทำรายการทีวีเป็นของตัวเองทีนี้พอเราเริ่มมีกำลังมากขึ้นเราก็จับธุรกิจที่ใหญ่ขึ้น
อืม
แล้วจริงๆเป็นธุรกิจที่อยากทำมานานมากแล้วคือธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพครับ
เริ่มต้นทำธุรกิจตอนแรกเนี่ยอายุเท่าไหร่ครับ
3 ปีที่แล้วปีนี้ 35ครับครับ
เออ ตอนนี้รายได้เป็นยังไงบ้างคะ
สมชื่อรายการครับ
ค่ะอายุน้อยร้อยล้านค่ะ
ครับโอ้จริงๆแล้ว
ครับ
CAPP นี่ทำอะไรครับ
เราเป็นบริษัทที่ผลิตยาและอาหารเสริมที่ทำจากธรรมชาติ 100%
ครับผม
นะครับ
อืมค่ะ
นั่นคือเอาสมุนไพรไทยของเราส่งออกให้ดูดีขึ้นปรับแพคเกจจิ้งให้ดูดีขึ้น
ถูกต้องใช่ครับเพราะว่า
อ๋อ
จุดเริ่มต้นของเราคือเราไม่ได้กะขายแค่60ล้านคน เรากะขาย
ค่ะ
6,000 ล้านคนตั้งแต่ต้นแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
เพราะฉะนั้นสังเกตว่าแพคเกจจิ้งของเราจะคือเอาอันเนี้ยไปขายไหนก็ได้
ค่ะเดี๋ยวเรามาแนะนำก่อนแล้วกันว่าผลิตภัณฑ์ของ
เออ
ครับ
CAPP อ่ะมีอะไรบ้างใช่ค่ะ
ครับ ตอนนี้หลักมีอยู่3ตัวด้วยกันนะครับมีแคปรามีโตดะแล้วก็มีคูแคปนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
แคปรา
แคปราตัวแรกคือเป็นยาสำหรับผู้ชายนะครับ
ครับ
อืม
ก็คือจริงๆคือยาบำรุงนี่แหละ
ค่ะ
บำรุงทุกส่วนเลย
ค่ะ
ทุกส่วนของร่างกายจุดเด่นของมันอย่างนึงก็คือว่าไม่ต้องใช้ใบรับรองแพทย์ครับ เพราะฉะนั้นคือสามารถเดินเข้าร้านขายยาที่ไหนก็ได้นะครับแล้วก็สามารถซื้อได้เลย
เออ กลับมาที่ผลิตภัณฑ์ที่สองค่ะ
ครับผมก็คือยาแก้ไข้คูแค
เออ
ค่ะ
ปครับ คูแคปต้องบอกอย่างนี้ว่าเป็นนวัตกรรมเราสามารถลดไข้ได้โดยธรรมชาติ
ค่ะ
โดยไม่มีพาราเซตามอลนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าตอนนี้เริ่มเจ็บคอเริ่มเป็นไข้เช่นโดนตากแอร์มากๆเนี่ยตัวร้อนเนี่ยก็ทานได้เลยทุก
เออ เออ
product ของเราเนี่ยมีการทดลองมีการวิจัยกับคณะเภสัชจุฬานะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้เนื่องจากมันนวัตกรรมเราก็ได้รางวัลด้วย
ค่ะ ค่ะ
อืม
เราได้รางวัลสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ
เฮ้ย
ครับ
โอ้
รองชนะเลิศอันดับ2
ดีใจอ่ะ
โอ้
แต่ถ้าประเภทยาเราคืออันดับ1ของประเทศไทย
ตัวที่สามค่ะ
จริงๆโตดะเป็น fighting brand ของ Capra นะครับ
ครับ
ค่ะ
จับแค่คนละกลุ่มนั่นเองออกฤทธิ์ได้ใกล้เคียงกันในราคา
ค่ะ ค่ะ
pricing ที่ต่างกัน
ค่ะ
target group ต่างกัน
คุณผู้ชมคะ เรามาทำความรู้จักสมุนไพรไทยที่จะทำให้คุณเป็นอายุน้อยร้อยล้านกันบ้างดีกว่าค่ะ โดยกระทรวงสาธารณสุขได้แนะนำสมุนไพรสร้างรายได้เข้าประเทศยอดฮิต 5 อันดับคือ ว่าวเครือขาว บำรุงโลหิต ใบบัวบก บำรุงสมอง กระชายดำ บำรุงกำลัง ไพล แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ลูกประคบ ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต แหม สมุนไพรไทยช่างมีคุณประโยชน์หลายอย่างเลยนะคะ ถ้าได้เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาสร้างแบรนด์ให้กับสมุนไพรไทย ฝันที่จะเป็นอายุน้อยร้อยล้านก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วล่ะค่ะ โอ้ว้าว
เออ
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยขายไปเยอะไหมครับตอนนี้ไม่ทราบว่าวางขายกี่ที่กี่สาขาทั่วประเทศครับ
คือเราขายอยู่ตามร้านขายยาทั่วไป
ค่ะ
รวมกันทั้งประเทศประมาณ 3,500 ร้านค้า
ตอนแรกกะถามว่าพี่เขาทำจริงจังหรือเปล่าแล้วพี่ขายอยู่
คุณไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ เออ
3,000 สาขาน้อง
3,000กว่าสาขายี่ว่าจริงจังเหมือนกัน
เออ
เออ
ใช่ค่ะ
คงขายแถวๆนี้แหละขายในประเทศหรอกพี่เขาบอกคงขายไม่ได้กี่ประเทศหรอก
ใช่ค่ะ ก็ขายแค่ในบ้านเราหรือเปล่าคะพี่คะ
เออแถวๆบ้านเราใช่ไหมฮะ
จริงๆตอนนี้เนี่ยถ้าอย่างแคปราจริงๆเราขายอยู่30ประเทศทั่วโลก
นี่
โอ้โหเป็น
เออ
แล้วคุณคิดว่าบนโลกเรามีกี่ประเทศกันคะ
ไงครับ เออตอนนี้ขายไปแล้ว30ประเทศทั่วโลกนี่คือเราบอกว่าปรับมุมมองวิธีคิดของสมุนไพรไทยโดยสิ้นเชิงนั่นหมายความว่าทั้งแนวทางการทำตลาดแพคเกจจิ้งแล้วก็บอกว่า
อืม ครับ ใช่ อืม
vision ที่เราจะไป
ถูกต้องใช่ผมว่ามันต้องเริ่มจากการเข้าใจให้ตรงกันของกลุ่มหุ้นส่วนก่อนว่า
อืม
เราคือตอนแรกที่เราคุยกันเนี่ยเราอยากทำธุรกิจอะไรก็ได้ที่มันแน่นอนนอกจากให้ผลกำไรที่มาก
ครับ
ขณะเดียวกันได้ช่วยเหลือสังคมด้วยซึ่งมันก็คือแน่นอนธุรกิจสุขภาพนั่นแหละ
อ๋อ ค่ะ
ทีเนี้ยเราก็เจาะลึกไปอีกว่าเราอยากทำอะไรที่เป็น blue หรือ white ocean
ค่ะ
ทีเนี้ยพอเป็นนวัตกรรมแบบนี้ปุ๊บเนี่ย คู่แข่งน้อย เพราะฉะนั้นเรื่องของราคาเราก็พรีเมียมได้
ค่ะ
คนเข้ามาแข่งกับเราในตลาดเนี้ยค่อนข้างจะยาก
อืม
ทีนี้จริงๆเราได้สโลแกนก่อนชื่อบริษัทนะครับ
ครับ
สโลแกนเราคือ enriching life ก็คือเติมเต็มให้กับผู้คน
อืม
อันนั้นคือ
อืม
ค่ะ
ตั้งใจว่าเราอยากจะเติมเต็มแบบนี้ให้กับผู้คนทั้งโลกเลย
ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม คุณต้องศึกษาให้รู้แจ้งเสียก่อน ก่อนที่จะลงมือทำ และเมื่อลงมือทำแล้ว ก็ต้องทำให้จริงจัง ให้มันรู้ไปเลยว่าเราทำไม่ไหวแล้ว ชวนตั้งมติทำ จากอดีตนักแสดงสู่เจ้าของธุรกิจยาที่มีลูกค้าทั้งในและต่างประเทศให้การยอมรับ ใช้เวลาเพียง1 ปี สร้างยอดขาย 100 ล้านบาทได้อย่างไร ติดตามได้ช่วงหน้าครับ
เมื่อก่อนเราทำธุรกิจที่การแข่งขันสูง เราควรจะกลับกันนะ เราต้องมีบางอย่างที่คนอื่นสู้ไม่ได้เลย
อายุน้อยร้อยล้าน ชวนคุณผู้ชมร่วมกิจกรรม เหนื่อยชั่วคราว สบายชั่วโคตรกับพอล ภัทรพลศิลปจารย์แบบ Exclusive เพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองการทำธุรกิจ ภายใต้แนวคิด เหนื่อยชั่วคราว สบายชั่วโคตรผู้โชคดี 25 ท่านจะได้ร่วมรับประทานอาหารพร้อมแชร์ประสบการณ์ในการทำธุรกิจกับพอล ภัทรพลศิลปจารย์ กติกาง่ายๆ เพียงดูรายการแล้วเข้าไปกดไลค์และตอบคำถามใน Facebook อายุน้อยร้อยล้าน ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.facebook.com/อายุน้อยร้อยล้าน ค่ะ